หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาวันนี้นะครับ ผมสสตู้พระราม6ครับ มาวันนี้ครับ ผมจะมาแถลง เรื่องมีทนายท่านหนึ่งครับ ที่มายื่นถอดถอนผม ว่าผมเนี่ย มีกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมในการเป็นสส ถามว่าผมผิดไหม ผมผิดครับที่ทำกิริยา ไม่เหมาะสมครับแต่ยังไงครับผมเป็นสสไม่มีสิทธิ์ที่ไปช่วยเหลือประชาชนหรอครับ ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งซึ่งได้เสียลูกสาวไปผมเนี่ยสงสารเขาผมเนี่ยอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเขาแต่ อยู่ที่ผมลาออก ผมผิดตรงไหน ผมผิดยังไง ยังไงครับ ผมจะยืนหยัด สู้ เพื่อพี่น้องประชาชนครับ ยังไงครับ ผมก็ จะอยู่ต่อครับ ครับ ดูสิครับ อย่างคนนี้ครับเมื่อก่อนครับล้มลุกคลุกคลานมาเท่าไหร่ทุกวันนี้ครับผมช่วยเหลือเขา มีกิจการของตัวเองครับข้าวขาหมู3สาขามีราชพฤกษ์วัดไร่ขิงแล้วก็บางเลนครับไม่ว่าจะเป็นขาหมูเนื้อย่างเยอะแยะไปหมดครับท่านนี้ครับได้ดิบได้ดีเพราะผมช่วยครับ อีกคนคนนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนบ้า อยู่หน้าเซเว่นนอนกับหมาอาศัยแอร์เซเว่นนอนบ้าอย่างนี้ครับผมยังเอามาช่วยเอามาเลี้ยงคนบ้าๆอย่างนี้ครับเดี๋ยว จะทำอะไรมันจะทำอะไรครับ
เขาจะยิงครับท่านจะยิงครับ
จะยิงใครครับ
ยิงท่านนะครับผม
ยิงเรื่องอะไร
ไม่ว่าเขาบ้าอะไรเขามาหายแล้วครับผม
หายแล้วนะ
หายแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
ใจเย็นลูกใจเย็น
คนคนนี้ครับผมช่วยเขาจนหายครับทุกวันนี้ครับได้ดิบได้ดีครับจริงไหมอ๊อดปากดี
คนละคนครับท่านคนละคนครับ
เอาคนละคนใช่ไหมโอเคครับยังไงฝากไปด้วยนะครับ ผมสสตู้พระราม6ครับฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ